นายรังสิมันต์โรมประธานกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐของสภาผู้แทนราษฎรรับหนังสือร้องเรียนขอให้ตรวจสอบเครือข่ายมาเฟียต่างชาติร่วมกับข้าราชการไทยโกงเงินนักธุรกิจต่างชาติโดยตอบรับที่จะตรวจสอบ และรังสิมันต์โรมยังชี้ว่าทุนสีดำหรือสีเทาไม่ได้มีเพียงชาติใดชาติหนึ่งและเปรียบไทยที่ถูกใช้เป็นทางผ่านว่าไม่ต่างอะไรกับการเป็นนายหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงไปค้ามนุษย์พร้อมชี้แจงว่าเหยื่อขบวนการคอลเซ็นเตอร์ไม่ได้มีแค่ 6,000 คนเพราะว่าข้อมูลเบื้องต้นในพื้นที่เมียวดีที่เป็นอาคารสถานที่ก็มีไม่น้อยกว่า 35 แห่งหรือราวๆ 300,000 คน นายรังสิมันต์โรมเรียกร้องให้รัฐบาลยกระดับการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติเป็นวาระแห่งชาติเพื่อแก้ปัญหาการค้ามนุษย์อย่างจริงจังซึ่งอาจต้องออกเป็นมาตรการพิเศษเพื่อยับยั้งปัญหาค่ะ
ผมคิดว่าถ้ารัฐบาลนะครับอยากจะแก้ปัญหาเรื่องการค้ามนุษย์อย่างจริงจังเนี่ยผมคิดว่าเราต้องทำหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นการตัดน้ำตัดไฟนะครับบางจุดตัดแล้วนะครับแต่ว่าเราก็ต้องป้องกันไม่ให้พวกน้ำมันนะครับที่ใช้ในเครื่องปั่นไฟเนี่ยปั่นไฟต่อไปแล้วก็ต้องสกัดกั้นการซีลชายแดนให้ชายแดนมีความเข้มแข็งนะครับการจัดการกับข้าราชการทุจริตคอร์รัปชันนายตะคนเนี้ยนะครับซึ่งเป็นตำรวจเนี่ยนะครับบิ๊กต่ายทำแล้วยัง คุณทำอะไรบ้างแล้วยังเคยอภิปรายไปในสภาแล้วชี้เป้าขนาดนี้แล้วนะครับทางตล.จะนิ่งเฉยใช่ไหมนะครับคนคนนี้ก็เกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาเกี่ยวข้องกับเครือข่ายขบวนการนะครับหลายๆขบวนการทำแล้วหรือยังนะครับผมคิดว่าวันนี้ธุรกิจสีเทาที่มันเกิดขึ้นตามแนวชายแดนเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันก็เกี่ยวพันกับข้าราชการไทยเกี่ยวพันกับนักการเมืองไทยเกี่ยวพันนะครับกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์และรวมถึงการค้ามนุษย์ซึ่งผมก็อยากให้รัฐบาลหยิบเรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติแล้วต้องทำอะไรเสียที
ประธานกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐครับเชื่อว่าธุรกิจสีเทาอาศัยฟรีวีซ่าแสวงหาผลประโยชน์นะครับจึงควรทบทวนให้รอบด้านครับเพื่อให้กำหนดมาตรการหรือการจัดโซนนิ่งให้หน่วยงานราชการเก็บข้อมูลเส้นทางการเดินทางครับ
คือผมคิดว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยให้ เราเนี่ยนะครับมีฐานข้อมูลบางอย่างนะครับในการเก็บเอาไว้เมื่อก่อนคนจีนเนี่ยนะครับเวลาเข้ามาประเทศไทยเนี่ยเป็นวีซ่า on arrival นะครับเวลาเป็นวีซ่า on arrival เนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยทางตม.ถามได้ว่า มันต้องมีบันทึกใช่ไหมคุณจะไปพักที่ไหนอะไรยังไงแต่พอเป็นฟรีวีซ่าบางทีมัน เขาก็ไม่ได้ถามอะไรมันก็เดินผ่านตม.กันได้ง่ายๆดังนั้นเนี่ยเราแทบจะไม่มีฐานข้อมูลในระบบอะไรเลยว่าคนจีนเหล่านี้นะครับเดินทางมาอย่างไรส่วนตัวผมเชื่อว่าคนจีนส่วนใหญ่ที่มานะครับเป็นคนที่ดีเป็นคนที่อยากจะมาท่องเที่ยวแต่เราต้องยอมรับว่ามันมีขบวนการที่มันแอบแฝงตรงนี้จำนวนมากและถ้าเราไม่มีมาตรการอะไรเลยเนี่ยประเทศไทยจะไม่ต่างอะไรกับการเป็นนายหน้าค้ามนุษย์ที่กำลัง ต้องบอกว่านี่คือเครือข่ายค้ามนุษย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกในวันนี้
ประธานกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐชี้ว่าอาชญากรรมข้ามชาติไม่ได้สะท้อนเพียงความอ่อนแอในระบบกฎหมายของไทยอย่างเดียวแต่ยังยืนยันได้ว่าขบวนการที่เกี่ยวข้องมีเจ้าหน้าที่รัฐและนักการเมืองเข้าไปพัวพันกับปัญหาค่ะวันพรุ่งนี้กรรมาธิการจะประชุมพิจารณาแนวทางแก้ไขปัญหา3ปมหลักๆคือประเด็นลูกเรือประมงไทยถูกจับกุมกองกำลังว้าแดงแถบชายแดนไทยแล้วก็ประเด็นเรื่องการค้ามนุษย์ค่ะ
ตามนโยบายสร้างความมั่นคงให้กับประเทศเพิ่มความปลอดภัยให้กับประชาชนครับพลตรีธนาทิพย์สว่างแสงโฆษกกระทรวงกลาโหมบอกว่าปัญหายาเสพติดถือว่าเป็นวาระแห่งชาตินะครับที่รัฐบาลให้ความสำคัญครับโดยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเรียกประชุมแผนสกัดกั้นยาเสพติดหรือซีลชายแดนในวันที่ 30 มกราคมนี้ครับโดยแบ่งเป็น2ชั้นนะครับในการดำเนินงานครับชั้นแรกก็คือแนวชายแดนครับเป็นความรับผิดชอบของกองกำลังป้องกันชายแดนสนธิกำลังระหว่างตำรวจทหารและฝ่ายปกครองครับในการตรวจสกัดจับยาเสพติดตามช่องทางธรรมชาตินะครับส่วนชั้นที่2ครับพื้นที่ตอนในระดับอำเภอบูรณาการร่วมกันทุกฝ่ายนะครับตั้งจุดตรวจจุดสกัดชุดปฏิบัติการโดยทั้ง2ชั้นจะประเมินทุกวงรอบ6เดือนครับ
จากข้อมูลของพลตำรวจเอกทัชชัยปิตนีละบุตรเจรตำรวจแห่งชาติที่สรุปกรณีของซิงซิงบอกว่าเป็นการหลอกกันระหว่างคนจีนด้วยกันเองและเริ่มต้นที่ประเทศจีนแล้วก็ใช้ไทยเป็นทางผ่านด้วยการใช้ช่องทางธรรมชาติริมแม่น้ำเมยตรงข้ามกับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากแล้วก็ข้ามฝั่งไปยังประเทศเมียนมานะคะซึ่งรูปแบบและเส้นทางที่ถูกระบุในคดีนี้สอดคล้องกับข้อมูลที่นายกนวีสืบแสงสสบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรมเคยเปิดเผยเอาไว้เมื่อวันที่ 18 ธันวาคมที่ผ่านมาระหว่างการประชุมสภาโดยระบุว่าไทยถูกใช้เป็นทางผ่านของขบวนการค้ามนุษย์เพื่อส่งต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้านและเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนค่ะ
ไม่สามารถหาทางแก้ไขที่ประเทศไทยเราได้ ประเทศไทยเราส่วนใหญ่จะเป็นประเทศทางผ่านนะครับ เพราะว่าโดนหลอกลวงว่าจะมาทำงานประเทศไทย มันเริ่มต้นจากขบวนการนำพา หลอกว่าจะมาทำงานที่ประเทศไทย มีการทำวีซ่าอย่างถูกต้อง ส่วนใหญ่จะเป็นวีซ่าการท่องเที่ยว พอเข้ามาถึงประเทศไทยก็พาไปส่งตามชายแดนต่างๆ และพาข้ามแดนไปอย่างผิดกฎหมาย เข้าไปในประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะประเทศเมียนมา แล้วก็ไปอยู่ในกลุ่มในพื้นที่ที่โดนทารุณกรรมต่างๆ พอเขาต้องการที่จะออกมาจากสถานที่ต่างๆนั้น ก็โดนบังคับขู่เข็นว่าถ้าอยากออกจะต้องจ่ายค่า ไถ่
ไทยเป็นสมาชิกในคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติและให้คำมั่นว่าจะอยู่ในเทียร์ 2ในรายงานการค้ามนุษย์ของสหรัฐให้ได้แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้หลายภาคส่วนทั้งภาคประชาสังคมกรรมาธิการแล้วก็สส ก็มีกังวลค่ะว่าอาจจะส่งผลทำให้ไทยอาจจะถูกลดเกรดจาก tier 2สอดคล้องกับนางปรีดาคงแป้นกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติที่ติดตามประเด็นเรื่องการค้ามนุษย์และอาชญากรรมข้ามชาติระบุว่าข้อมูลจากภาคประชาสังคมพบว่ามีคนตกเป็นเหยื่อลักษณะเดียวกันกับซิงซิงถูกพาข้ามแดนไปทางช่องทางธรรมชาติกว่า 6,000 คนโดยเปรียบเทียบไทยเป็นระเบียงค้ามนุษย์แทนที่จะเป็นระเบียงเศรษฐกิจและเรียกร้องให้รัฐบาลยกระดับแก้ปัญหาค่ะ
มันกลายเป็นว่าประเทศไทยนะเหมือนกับเป็นระเบียงของการค้ามนุษย์นะคะ แต่ที่เราจะเป็นระเบียงเศรษฐกิจและเรื่องอื่นๆเพราะว่า เคสที่ถูกหลอกไปค้ามนุษย์ หรือว่าถูกหลอกไปทำเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรเงี้ยตอนนี้ก็ข้ามด่านไปจากประเทศไทย ทุกกรณีก็ผ่านไปจากประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นไปทางกัมพูชาหรือไปทางเมียนมานะคะ ต้องมุ่งไปที่รัฐบาลรัฐบาลควรจะต้องเร่งแก้ปัญหาอย่างจริงจังที่คิดว่าตอนนี้มัน ภาระในการแก้ปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่อาจที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ทะลุทะลวงไปได้บางทีมันต้องมีการเจรจาในระดับประเทศด้วย